สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับสาวบัวในบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ลมเย็นวอยๆ เนาะ มื้อนี้ก็อากาศดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็ถือโอกาสนี้เนาะ มาทักทายพี่น้องแฟนคลับ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เพราะว่าโดนๆ เนาะ สาวบัวสิได้มานั่งเว้าหน้ากล้องแบบนี้ เอาหน้าแหล่ๆ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ ก็มื้อนี้ก็อยากมาทักทายเนาะ อยากมาทักทายพี่น้องแฟนคลับ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ทั้งเก่าและก็ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องทุกๆ คนคงสิอยู่ดีสำบายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปนี้สาวบัวก็สิมาพาพี่น้องมาชมสวนอีกคือเก่าเนาะ สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังสำหรับแฟนคลับ FC ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะ บางคนเพิ่นอาจสิสงสัยแล้วก็อาจสิอยากถามเนาะว่าสาวบัวเฮ็ดอีหยังอยู่ไสเนาะ หรือว่าเป็นแบบใดเนาะ สาวบัวก็เลยถือโอกาสนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นการมานั่งคุยเนาะ แล้วก็ให้พี่น้องชมบรรยากาศข้างหลังไปนำเนาะ ก็สิมีดอกทานตะวันประกอบฉากหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ อันผู้เว้าบ่งาม แต่ว่าเอาอันข้างหลังมาประกอบพี่น้องเนาะ ก็สำหรับสถานที่หรือว่าสิ่งที่สาวบัวเฮ็ดอยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้อง ก็คือเป็นสวนผักพี่น้อง เป็นสวนผักแบบปลอดสารเนาะ แล้วก็ส่วนว่าสถานที่ของเฮาก็คือเป็นสวนผักดาดฟ้าเนาะพี่น้อง ซึ่งหลายๆ คนได้ยินแล้วก็อาจสิแปลกใจเนาะพี่น้องว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แปลกพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ อยู่สถานที่แห่งนี้ล่ะพี่น้อง คือดาดฟ้าห้างเซ็นเตอร์วัน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ หลายๆ คนที่เป็นแฟนคลับ FC เก่าเนาะ ก็ฮู้ดีอยู่แล้วเนาะว่าสาวบัวสิเฮ็ดเกี่ยวกับการปลูกพืชผัก แล้วก็สิมีบางช่วงบางตอนเนาะ สาวบัวก็สิมาแนะนำ หรือว่าสิมีเคล็ดลับ มีเทคนิค หรือว่ามีวิธีการอิหยังต่างๆ ออกมาเผยแผ่ ออกมาแบ่งปันเนาะ แต่ว่าอย่างที่สาวบัวเคยเว้าไปในเกือบทุกๆ คลิปเนาะว่าจริงๆ แล้วสาวบัวบ่ได้แม่นคนที่มีความรู้ บ่ได้แม่นคนที่เรียนจบทางด้านการเกษตรเนาะ แต่ว่าสาวบัวเป็นเพียงคนคนหนึ่งเนาะ ที่มีประสบการณ์เนาะ ที่มีประสบการณ์ทางด้านการปลูก การดูแล การอิหยังต่างๆ ในเกี่ยวกับการปลูกพืชผักเนาะ แล้วก็มานำเสนอหรือว่ามาแบ่งมาปันในสิ่งที่สาวบัวเคยได้เฮ็ด เคยได้ลอง แล้วก็เห็นผล หรือว่าเป็นแบบใด สาวบัวก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ก็คือจุดประสงค์ของสาวบัวก็คืออยากมาเผยแผ่ในประสบการณ์หรือว่าความรู้ที่สาวบัวมีเล็กๆ น้อยๆ เนาะ มาแบ่งปันพี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนที่เพิ่นมักในการปลูกพืชผัก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเริ่มต้นแบบใด หรือว่าบางคนปลูกไปแล้วผักบ่ใหญ่ ผักบ่งามเนาะ นี่ล่ะสาวบัวก็พยายามเสาะหาความรู้เนาะ ที่สาวบัวมีเนาะพี่น้อง ที่สาวบัวมีจากประสบการณ์เนาะ มาแบ่งปันสู่พี่สู่น้องฟัง ก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิถูกใจหรือสิจั่งใดเนาะ ก็ทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ สาวบัวก็อยากบอกให้พี่น้องเข้าใจเนาะว่า ถึงแม้นสาวบัวสิบ่เป็นคนมีความรู้สูงเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยสาวบัวก็อยากทำหน้าที่แบบว่าแบ่งปันพี่น้องเนาะ ในสิ่งที่สาวบัวฮู้มาเนาะ ในสิ่งที่สาวบัว ประสบพบพ้อมาหรือว่าผ่านมาก่อนแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละคือจุดประสงค์ของสาวบัวเนาะ จริงๆ แล้วสาวบัวก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าการที่สาวบัวเฮ็ดไปแล้วพี่น้องสิชื่นชอบบ่ หรือว่าสิได้ความรู้จากสาวบัวบ่เนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเนาะว่าสิพิจารณาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวก็เป็นคนบ้านๆ พี่น้องเนาะ เป็นคนบ้านๆ เป็นคนบ้านนอกพี่น้อง บ่มีความรู้หยัง แต่ว่าสาวบัวนี่คือที่ได้มาเฮ็ดยูทูบเนาะพี่น้อง ที่ได้มาเฮ็ดยูทูบนี่ก็คือสาวบัวมองเห็นปัญหาของคนในเมืองเนาะ คนในเมืองนี่คือเขาเจ้าอยากปลูกพืชผักไว้กินเอง แต่ว่าเขาเจ้าบ่ฮู้ว่าสิเริ่มต้นแบบใด หนึ่ง สอง สาม สี่ จั่งซี้นะพี่น้อง สาวบัวก็เลยได้สร้างช่องขึ้นมา แล้วก็เผยแผ่ในสิ่งที่สาวบัวเรียนรู้มาเนาะพี่น้อง เรียนรู้จากประสบการณ์นี่แหละเนาะ เพื่อว่าสิได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายๆ คน หรือว่าหมู่เพื่อนหลายๆ คนเนาะ แต่ว่าก็คือเว้าแหละพี่น้อง ช่องของสาวบัวเนาะ มันยังเป็นช่องน้อยๆ พี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้เผยแผ่ออกไปวงกว้างเนาะ ก็สิฮู้กันแค่วงแคบๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่แหละพี่น้องก็เลยบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะ สาวบัวก็อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เพื่อว่าพี่น้องแฟนคลับ FC ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะ เพื่อเพิ่นอยากฮู้ว่าสาวบัวเฮ็ดอิหยังอยู่หม่องใด หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็คือ สาวบัวก็ปลูกผักพี่น้องเนาะ เฮ็ดอาชีพนี้มาเป็น 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง 10 กว่าปีแล้ว จากนี่แหละพี่น้อง จากแรงงานคนหนึ่งธรรมดานี่แหละพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาทำงานก็บังเอิญมาเจอผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่ที่เพิ่นใจดี แล้วก็เพิ่นก็สนับสนุนให้สาวบัวมาเฮ็ดทางด้านนี้เนาะ แต่ว่าสาวบัวก็คิดว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะ ที่สิเฮ็ดให้เฮาสามารถนำไปต่อยอดได้เนาะ มื้อนี้สาวบัวเป็นลูกจ้าง แต่วันข้างหน้าก็บ่แน่เนาะพี่น้อง อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ ถ้าเฮามีความตั้งใจเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮาทุกคนมีความฝันพี่น้อง มีความฝัน มีความหวังเนาะ แต่ว่าความฝันกับความหวังนั้นสิเป็นจริงหรือบ่ ขึ้นอยู่กับโตเฮา แล้วก็แรงบันดาลใจ แล้วก็กำลังใจจากพี่น้องหมู่เพื่อนนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ ได้ชมคลิปนี้แล้วก็ ถ้าคิดว่าอยากให้สาวบัวเฮ็ดคลิปแนวนี้ต่อไปเนาะ ก็ซอยคอมเมนต์เข้ามา หรือว่าแสดงความคิดเห็นมาว่าในสิ่งที่สาวบัวเฮ็ดอยู่ในทุกมื้อนี้เนาะ เป็นแบบใด แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมบ่ หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อหมู่เพื่อนบ่ จั่งใดฝากพี่น้องคอมเมนต์มา แล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำเนาะพี่น้อง สาวบัวสิอยู่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเนาะ ถ้าพี่น้องให้กำลังใจหรือว่าส่งแรงใจให้สาวบัวเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้สาวบัวมีแรงบันดาลใจที่สิก้าวเดินต่อไปเนาะพี่น้อง สาวบัวก็อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหั้นล่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าห่าลางเทื่อสาวบัวก็บ่เก่งพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าสาวบัวเป็นคนบ่เก่ง บ่ค่อยมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเนาะพี่น้อง เรื่องอิหยังก็แล้วแต่เนาะ สาวบัวสิเป็นคนแบบว่าหัวช้าแหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้วยความที่สาวบัวก็ อยากแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นบางคลิปก็อาจสิออกมาบ่ดีปานใดเนาะ จั่งใดสาวบัวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ หาลางเทื่อถ่ายไปกล้องสั่นกล้องหยัง หรือว่าอาจสิมีคำเว้าคำใดที่เว้าไปแล้วผิดแหน่ถูกแหน่ จั่งใดสาวบัวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบัวก็เป็นมือใหม่เนาะ มือใหม่หัดเว้า หัดเว้า หัดถ่าย แล้วก็เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ หัดตัวเองจากคนธรรมดาคนหนึ่ง คนสวนธรรมดาคนหนึ่ง ให้มากลายเป็น คันสิเว้าว่าครูก็บ่แม่นพี่น้อง ยังบ่ทันได้แม่นครูเนาะ แต่ว่าสาวบัวก็คือพยายามหาคำเว้าที่มันเหมาะสมที่สุด แล้วก็ฟังง่ายที่สุดให้พี่ให้น้องฟังเนาะ แต่ว่าก็คือเว้าแหละพี่น้องเนาะ สาวบัวก็เทคนิคทางด้านการเว้า หรือว่าความรู้ก็บ่ค่อยมีในการเว้าเนาะ มันก็สิอาจสิออกมาบ่ค่อยดีปานใดเนาะ สาวบัวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ หรือว่ามีคำเว้าคำใดที่เว้าออกไปแล้วมันบ่สุภาพจั่งใดก็นั่นล่ะเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบัวก็เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะพี่น้อง ยูทูบเบอร์มือใหม่ แล้วก็เป็นมือสมัครเล่นพี่น้องเนาะ ด้วยความที่ใจมักเนาะ ใจมักแล้วก็อยากเฮ็ดอยากสร้างขึ้นมา เพื่อหนึ่งมาก็คือได้เผยแพร่ สองมาก็เพื่อความสนุกสนานเนาะพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ ถึงแม้นว่าสาวบัวสิไปได้บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ แต่อย่างน้อยสาวบัวก็คือได้เฮ็ดในสิ่งที่สาวบัวมัก ในสิ่งที่สาวบัวอยากเฮ็ดเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าส่ำนี้สาวบัวก็ถือว่าดีใจสุดๆแล้วเนาะ ที่สาวบัวได้เฮ็ดไปตามความใฝ่ฝันของเจ้าของเนาะ คือจริงๆแล้วสาวบัวนี่คิดมาโดนแล้วพี่น้องที่อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะ แต่ว่าความรู้บ่มี คือสาวบัวเว้าให้ฟังล่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าการที่สิเป็นยูทูบเบอร์มันต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ มันต้องมีหยังแหน่ ต้องมีนั่นมีนี่ มีสารพัดสิ่งสารพัดอย่างหั้นล่ะพี่น้อง ที่สาวบัวเข้าใจเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็องค์ประกอบมันก็มีหลายอย่างคือกัน แต่หลักๆแล้วก็คือความรู้ความสามารถพี่น้อง การที่สิเป็นยูทูบเบอร์ได้ก็คือเฮาต้องกล้าแสดงออก มีความรู้ มีความสามารถ ถึงแม้นว่าความรู้เฮาสิมีทางด้านใดก็ซ่างเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็นำมาแบ่งปันในสิ่งที่เฮาคิดว่ามันสิเป็นประโยชน์ต่อสังคมเนาะพี่น้อง นี่แหละคือตัวตนของสาวบัวเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง สิเป็นคนเว้าแบบ คันสิว่าเว้าบ่เก่งก็บ่แม่นพี่น้อง คือเป็นคนเว้าเก่ง แต่ว่าเป็นคนเว้าบ่ค่อยมีสาระพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ที่ติดตามสาวบัวมานานเนาะ ก็สิเข้าใจเนาะว่าสาวบัวเป็นคนสไตล์ประมาณนี้พี่น้อง เป็นคนสไตล์นี้ เป็นคนเว้าประมาณนี้เนาะ แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือมีแต่ความจริงใจเนาะ มีแต่ความจริงใจ มีแต่ความฮักความแพง ความอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องทุกๆคนเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ ถ้าผู้ใด มักหรือว่าชื่นชอบ หรือว่าอยากให้กำลังใจสาวบัวกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบัวกะคงสิได้ขอโค้งขออวยเนาะ สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อน มื้อนี้เว้าหลายแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งคอยติดตามเบิ่งเนาะว่าสาวบัวสิเฮ็ดคลิปแบบใดให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ มื้อนี้ก็เป็นการมาคุยกันแบบสบายๆ หรือว่ามาเล่าเรื่องราวชีวิตของสาวบัวเนาะ ว่าการมาเฮ็ดยูทูบนี่จุดประสงค์คืออิหยังเนาะ ก็อย่างที่สาวบัวเว้าให้พี่ให้น้องฟังในคลิปนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่น้อง สาวบัวก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่เนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเม้น ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์ที่พี่น้องให้สาวบัวมาเนาะ จั่งใดสาวบัวกราบขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงเนาะ สาวบัวก็ขอให้พี่ให้น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ อยู่ดีสบายเด้อพี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัวเนาะ ให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินหมื่นเงินแสนเจ้าหายเด้อพี่น้อง กลายเป็นเงินล้านมาแทนเนาะ ขอให้พี่ให้น้องสุขสมหวัง โชคดีทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างที่คิดที่หวังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี